ให้เวลากับครอบครัวด้วยสารพันความรู้ดูไปด้วยกัน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันจันทร์สำรวจผู้คนที่ล้วนมีศรัทธาเป็นแรงขับเคลื่อนชีวิต สารคดี ในจังหวะแห่งศรัทธา วันอังคารผสานความร่วมมือสู่มิตรประเทศด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ติมอร์เลสเต้จากฝันร้ายสู่ชีวิตใหม่ เริ่ม แปด ธันวาคมนี้ วันพุธดูวิถีชีวิตของคนที่กลับสู่บ้านเกิด Come Home บ้านที่กลับมา วันพฤหัสบดี ผจญภัยบนดินแดนแห่งความสุดขั้ว ถนนคนชีวิต Alive on the Road วันศุกร์รู้จักเข้าใจและใช้เทคโนโลยีอย่างเท่าทัน ทิกแท็กเทค เรื่องไม่เล็กเทคโนโลยี ค้นหาสารพันความรู้ที่หลากหลายไปพร้อมกัน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางไทย พี บี เอส